เกล็ดย่อย พวกเราเมื่อบินนานๆเข้าต่างก็มีสิทธิ์เป็นโรคประสาทได้ทุกคน ทั้งนี้เพราะการดำเนินชีวิตมันแตกต่างไปจากชาวบ้านมากเหลือเกินบินถี่ๆมากๆเข้าออกซิเจนน้อยสมองก็เสื่อมแถมร่างกายยังต้องคอยปรับให้เข้ากับความแตกต่างของเวลาและอากาศอย่างดุเดือดอีกด้วย ตัวอย่างเรื่องเวลา สมมุติคุณบินมาจากยุโรป มาถึงบ้านคือเมืองไทยซึ่งเร็วกว่าเขา6 ชั่วโมง ปรับตัวคลุกคลักคลุกคลัก ยังไม่เข้าที่อยู่2 วัน คุณก็ต้องบินไปออสเตรเลียซึ่งเร็วกว่าเมืองไทยอีก4 ชั่วโมง ไปถึงนู่นเวลาเช้าทนแค่ไหน เวลาเที่ยงคุณก็ต้องผล็อยหลับด้วยความเหนื่อยล้า ฝืนใจตื่นอีกทีก็ค่ำเพราะท้องร้องด้วยความหิว หรือบางคนชำนาญการหน่อย รีบหาของกินก่อนนอน นอนยาวเหยียดก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะร่างกายพักผ่อนเพียงพอแล้ว ทีนี้ ก็ทางตาดูทีวีซึ่งมีหนังตลอดรุ่งยันสว่าง จนง่วงงัวเงียก็เงกป๊อกลงไปอีก ตื่นอีกทีก็บ่าย ช่วงนี้พวกเมด ก็จะพากันงงๆเฮ้ย พวกไทยครูเนี่ยพี่กลแฮะกลางคืนไปทำอะไรกัน ถึงได้นอนตื่นสายกันแทบทุกคน แล้วพวกเราก็จะได้รับโทรศัพท์ตอนบ่ายจากเมดเป็นประจำ ถามว่าต้องการให้ทำห้องไหมคะ บางคนก็ทำบางคนก็ ไม่ต้องหรอกพรุ่งนี้ก็ทำก็ได้ แล้วก็วนเวียนเป็นอย่างนี้อีก จนเมดเห็นเป็นเรื่องธรรมดา ที่แย่มากๆก็คือพอถึงวันที่จะต้องบินพยายามฝืนนอนแต่หัวค่ำยังไงยังไงก็นอนไม่หลับฝ่ายชายก็ตอกเหล้าอัดเบียร์ฝ่ายหญิงก็พึ่งยานอนหลับ แต่กว่าจะหลับก็โน่นฟ้าเริ่มสว่างแล้ว นอนแค่ 2-3 ชั่วโมงโทรศัพท์ก็ปลุกให้แต่งตัวเตรียมขึ้นรถไปบินได้ นั่งตาปรือเป็นนกถึดทืออยู่ในรถกันเป็นแถว อีก flight ก็คือ flight ไปอเมริกา มาถึงญี่ปุ่นนั่นสบายเพราะได้แวะพัก ทีนี้พอไปอเมริกาก็เริ่มเป็นบ้ากันแล้ว บินยาวเหยียดข้ามมหาสมุทร 8-9 ชั่วโมงลงซีแอตเทิลเวลาหมุนกลับไป1 วันจากคืนเป็นวันและจากวันเป็นคืนไปถึงเที่ยงฝืนอยู่จนถึงเย็นก็ต้องน็อก อากาศดีนอนหลับสนิทตื่นมา <laughs> ไม่เที่ยงคืนก็ตีสองทีนี้ก็นั่งเงกเฝ้ายามดูทีวีหรือไม่ก็หาของกิน พวกได้อยู่ต่ออีกวันก็ดี แต่พวกที่ต้องบินกลับพรุ่งนี้เลยสิมันที่สุดฉะนั้นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงและผู้มีพระคุณทั้งหลายทั้งที่ชอบฝากซื้อของและชอบคิดว่าพวกผมมีเวลาเที่ยวก็ขอเชิญมาบินด้วยกันสักไฟล์เถอะ วันบินกลับเข้าญี่ปุ่น ก็จะเริ่มไอกันค็อกแคกค็อกแคก แล้วก็เป็นหวัดฟุดฟิตฟุดฟิต เพราะร่างกายมันปรับตัวกลับไปกลับมาไม่ทัน โดนอย่างนี้ติดต่อกันบ่อยๆเข้าก็ต้องล้มป่วยนะเซ่ คราวนี้ตั้งใจจะเป็นเกร็ดก็เลยขอรีบแทรกเกร็ดซะก่อน ยายเมาเป็นเพื่อนผมเอง เป็นแอร์ที่นุ่มนวลค่อนข้างเอี้ยมเฟียมสวยแบบไทยๆและยิ้มหวานจ่อย หลายปีมาแล้วตอนได้บินไปยุโรปกันใหม่ๆ flight หนึ่ง บินไปด้วยกันกับผมไปลอนดอน และถึงตอนเช้า flight นี้ย่อมรู้กันดีว่าผู้โดยสารเต็มและบินยาว เหนื่อยกันแทบอาเจียนเป็นโลหิต ไปถึงก็รีบกินอาหารเช้าและเข้านอนเป็นประเสริฐที่สุดแต่ ใช่ครับแต่จริงๆคือผู้หญิงย่อมเป็นผู้หญิงนั่นแหละ เรื่องช้อปปิ้งถือเป็นชีวิตจิตใจอย่างหนึ่งไปถึงโรงแรมก็จะเป็นจะตายอยู่แล้ว พอพูดถึงเรื่องช็อปเป็นมีเรี่ยวมีแรงหูตาสว่างขึ้นมาทันที ยีเมานี่ก็เหมือนกันวันนั้นนัดหมายกันว่าผมจะพาไปดูละครหลังจากพักผ่อนกันแล้ว พอรับกุญแจผมก็รีบแบกกระเป๋าขึ้นห้อง บอกเพื่อนสาวว่าตื่นแล้วจะโทรไปปลุกนะ
เดี๋ยวฉันจะไปช็อปซะหน่อย เธอไม่ต้องโทรมาปลุกก็ได้
คุณเมารีบบอกผม อะ อะไรนะเธอจะชอบเหรอนี่จะบ้าหรือไง ไม่เหนื่อยหรือยังไง ผมท้วงด้วยความเป็นห่วงจริงๆ
ก็พรุ่งนี้วันอาทิตย์ ร้านมันปิด
วันจันทร์ก็ยังมีอีกทั้งวัน
เฮอน่าฉันมีรายการต้องรีบซื้อก่อน เดี๋ยวเงินหมด
เอาเป็นว่า แม่จะไปให้ได้ ผมก็เลยไร้ประโยชน์ท้วงติงเชิญตามสบายผมยอมแพ้ ทำงานมาแทบหลังหักขอนอนก่อนละ ตื่นอีกทีก็เป็นเพราะเสียงโทรศัพท์ปลุก รับดูก็ปรากฏว่าเป็นยายเมา เสียงอ่อนๆยังไงพี่กล
แรงเหรอ ฉันไม่ค่อยสบายล่ะ ของก็หายด้วย
ผมเป็นห่วงเพื่อนก็เลยรีบแต่งตัวไปเคาะห้องถามไถ่จับสาวเราเรื่องก็ได้ความกระจ่าง แม่เมารีบเปลี่ยนเสื้อผ้าออกไปช้อปปิ้งตามประสงค์ก็แถวถนนออกฟอร์ดนั่นแหละหัวมึนๆขาลอยๆแต่ก็แสนจะเพลิดเพลิน ยิ่งเจอของลดราคาเลหลังก็ยิ่งสนุก ทีนี้ก็เลยลุยแหลกทั้งหอบทั้งหิ้ว จวนจะหมดแรงจึงได้คิดจะกลับ ทั้งที่ของเยอะแต่ก็ไม่ยอมเรียกแท็กซี่มายืนเข้าคิวรอตรงป้ายรถเมล์รถก็เยอะคนก็แน่น จ้องอยู่หลายขยัก มีคันหนึ่งจอดเลยไปนิดยายเมาก็รีบวิ่งขึ้นไป ยังไม่ทันเกาะราวตรงบันไดก็หงายหลังพลึง
ฉันหงายท้องเลยล่ะ มันลงไปได้ยังไงก็ไม่รู้ตัวจริงๆ ข้าวของกระจุยกระจายไปหมดเต็มถนน มีคนเข้ามาช่วยประคองตัวให้ลุกขึ้น ฉันจึงรีบเก็บของเรียกแท็กซี่มา มาถึงโรงแรมสำรวจดูของดันหายไปอีกหนึ่งถุง เวรกรรมแท้ๆ
ผมนึกเห็นภาพตอนยายเมาหงายท้องตกลงมาบนถนนออกอย่างชัดเจน <laughs> มันคงทุเรศพิลึกละ ด้วยความรักเพื่อนผมเลยออกความเห็นไปด้วยเสียงห้วนๆบอกแล้วไม่เชื่อไงเหนื่อยจะตาย ยังอยากบ้าซื้อของอีก แทบต้องคาบจะขึ้นรถเมล์ไปได้ยังไงสมน้ำหน้า ผลเหรอครับ มันก็โกรธผมนะสิ ทีนี้ก็มาเรื่องอากาศ คนไทยที่ชินกับอากาศร้อน พอไปเจอกับอากาศหนาวขนาดองศาลบใต้ศูนย์ก็สั่นสะท้านตะพานจะกิน เหมือนกับโดนจับไปแช่ไว้ในช่องแช่ของตู้เย็น เวลาหนาวจัดๆขนาดหิมะตกจะโปะใส่เสื้อหนาวทับกี่ชั้นกี่ชั้นก็ยังไม่อุ่น แล้วเวลาออกไปเดินสิ่งที่บาดหัวใจที่สุดก็คือลมพอมันพัดหวีดหวิวกรูเกลียวมาหน้าจะชาจมูกจะเย็นฉ่ำ และหูจะหมดความรู้สึกทันที เรื่องหูนี้ก็มีเกร็ดประกอบเหมือนกัน เจ้าของเรื่องคือไอ้สารกับไอ้พงเพื่อนคู่ซี้แหง เวลาหนาวจะจัดลมแรงๆเราจะเห็นฝรั่งส่วนมากเอาผ้าพันคอตลบขึ้นมาปิดถึงจมูก และในที่หนาวจัด ที่เขาต้องทำงานอยู่เป็นประจำ เขาก็จะมีคล้ายๆหูฟังแต่เป็นขนสัตว์นุ่มรักษาหูโดยปิดไว้ให้ความอบอุ่น ไอ้คู่หูสองคนนี้ มันเป็นรุ่นน้องผม แต่สนิทกันเหมือนเพื่อนเพราะอยู่พรรคเดียวกันคือพรรคเกย์ มันทะลึ่งแต่ก็น่ารักนะ เวลาขึ้นมาบินยุโรปใหม่ๆเนี่ยผมจึงพาเที่ยวจนชำนาญ มีอยู่ไฟล์หนึ่ง ได้ไปโคเปนเฮเกนด้วยกันทั้ง3คน ตกเดือนมกราพอดี กำลังหนาวบ้าเลือดเลย เราพยายามจะไม่ออกไปไหนแต่ก็ด้วยความคันก็พากันไปเที่ยวได้ทุกคืนน่ะ ไอ้พงได้ชื่อว่าเป็นคนค่อนข้างสำรวย เพราะคิดว่าตัวเองนะหุ่นงามแต่งตัวเนี้ยบนับตั้งแต่เนคไทไปจนถึงรองเท้าเลย ตอนเริ่มหนาวใหม่ๆมันก็ยังไม่ยอมใส่เสื้อหนาวยังดัดจริตใส่เชิ้ตปลดกระดุมแบกอกอยู่เพราะคิดว่าเท่ จนไข้จะจับเอาจึงยอมใส่เสื้อหนาว ถึงเสื้อหนาวก็เถอะ มันก็ต้องเลือกสรรแล้วว่าเป็นตัวที่เก๋ที่สุด เรื่องเสื้อคลุมโอเวอร์โค้ทนั้นลืมไปเลย มันไม่ยอมใส่เด็ดขาดบอกว่าใส่แล้วเหมือนผี เย็นวันนั้นเรากลับจากดูหนังไอ้สารขอให้แวะร้านชำก่อนถึงโรงแรมเพื่อจะได้ซื้อน้ำ และตุนเบียร์ไว้สักโหล เราก็เลยให้แท็กซี่จอดส่งแค่นั้นช่วยกันหอบหิ้วแล้วก็เดินกลับ ระยะทางก็แค่ครึ่งกิโลแต่ความหนาวทำให้รู้สึกว่ามันไกลเหลือเกินน่ะ อากาศกำลังเย็นได้ที่เลยมีหิมะตกค้างอยู่ตามทางเดินริมถนนเป็นกองๆหย่อมๆ พอพ้นมุมตึก ลมก็ระบึงมาไอ้สารหันมายิ้มกับผมเราสองคนอัดเสื้อผ้าเต็มที่ มีโค้ททั้งคู่ ผมใส่หมวกที่ปิดถึงหูไอ้สารล่อไอ้โม่งไหมพรมที่โผล่เหลือแต่ตาแบบชาวเขาเลยส่วนไอ้พงเหรอมีแค่เสื้อยืดเสื้อเชิ้ตและแจ็คเก็ตหนังตัวเดียวมันสะดุ้งตอนโดนลมและมองหมวกไอ้โม่งของไอ้สารอย่างขอโทษที่ล้อเลียนเพื่อนมาตลอดทาง เราเดินโต้ลมอยู่สักพักไอ้พงก็หันมาตะโกน วิ่งเถอะเว้ยกูไม่ไหวแล้วหนาวชิบหายเลย มันห่อตัวมือหนึ่งล้วงกระเป๋าเสื้อส่วนอีกมือหนึ่งปิดจมูกเพราะน้ำมูกใสๆไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เราเลยพร้อมใจกันวิ่งพร้อมกับไอ้สารวิ่งเป็นจังหวะ แบบซ้อมแถวนับ1 2 3ยังเบิกบานใจ พอเลี้ยวโค้งเข้าด้านข้างของโรงแรมก็ชะลอหยุดไอ้สารร้องลั่น ชี้ไปที่หน้าด้านขวาของไอ้พง เฮ้ย เฮ้ยไอ้พงไอ้พงหูของมึง ทำไมมีเลือดไหลวะ ไอ้พงตกใจตาตื่นส่วนหน้านั้นซีดอยู่แล้วเพราะความหนาวมันเอื้อมมือจะไปจับหูดูผมรีบยื่นมือไปตะปบคว้าแขนมันไว้เอ้ยอย่าไอ้พงอย่าจับเดี๋ยวหูหลุด จังหวะนั้นเองไอ้สารก็เอามือไปกุมป้องให้แทนทำทีเหมือนช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับหูของเพื่อน แล้วมันก็ร้องลั่นดังกว่าเก่าชักมือกลับมาแบมือให้พวกเราดู ชิบหายไอ้พงมือหูหลุด มือที่แบให้ดูนั้น สวมถุงมือสีดำอยู่และบนถุงมือหนังข้างนั้นมีหูคนพลิกหงายอยู่หนึ่งข้างเลือดติดเครอะอยู่ตามขอบด้านใน เอ้ยตายแล้วตายแล้วกูตายแล้วหูหลุดหูหลุดกูจะทำยังไงดีจะทำไงดี ช่วยกูได้โว้ยเพื่อน ท่าทางของไอ้พงตอนนั้นรับรองว่า ไม่มีดาราหนังคนไหนเล่นได้เหมือนเด็ดขาด มันชักมือกลับไปกุมหูด้วยความไม่แน่ใจ แต่ก็ไม่มีความรู้สึกใดๆเพราะมันเย็นจนชาไปหมดแล้ว พอเชื่อว่าหูหลุดแน่ มันก็ชี้ไปที่หูในมือของไอ้สารแล้วก็ร้องคร่ำครวญพร้อมกับหมุนตัวไปมาเหมือนเด็ก ผมเห็นพอสมควรแก่กาละแล้วขืนปล่อยต่อไป มันอาจจะช็อกตายได้จึงคว้าเศษหูหมับมาจากมือของไอ้สารแล้วรีบเข้าไปโปะติดกับหูของไอ้พงพร้อมกับเป่าและเขย่าให้มันมีความรู้สึกกลับมา เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรพง ยังพอติดได้นะเอ้ยอยู่นิ่งๆอ่ะนี่ต่อได้แล้วติดแล้วไม่ต้องกลัวอ่ะเพียง ไอ้พงหยุดร้องค่อยๆยกมือขึ้นแตะหูตาค้างด้วยความแปลกใจ พอหูเริ่มอุ่นมันก็เริ่มสัมผัสความรู้สึกได้ตาวาวด้วยความดีใจที่หูไม่หลุด แล้วตาก็หลีลงด้วยความสงสัยผมก็เลยแก้ความสงสัยด้วยการยื่นหูยางให้มันดู เราล้อเล่นนะพงที่หลังก็ใส่เสื้อหนาๆหน่อยก็แล้วกันไม่งั้นจะเป็นไข้เอาได้ง่ายๆมึงใช่ไหมไอ้สาร มันหันไปจ้องหน้าไอ้สารแล้วกำหมัดไอ้สารปล่อยเสียงหัวเราะเต็มที่ตัวงอไปมาจนน้ำหูน้ำตาไหลพอไอ้พงเงื้อตีนมันก็วิ่งแผลบเข้าประตูด้านในแถมยังส่งเสียงมาอีก หูหลุดเว้ยหูหลุด <laughs> ไอ้พงหูหลุดเว้ย <laughs> หูยางอันนั้นไอ้สารจ้องจะแกล้งไอ้พงมานานแล้ว มันอุตส่าห์ซื้อมาจากลอนดอนทำได้เหมือนมากทั้งสีและเลือดตอนมันมาชักชวนผมร่วมแผนและควักให้ดูน่ะผมยังสะดุ้งเลย ถัดมาก็เป็นเรื่องอากาศแห้ง คือทางแถบยุโรปเนี่ยอากาศเขาไม่ใช่เขตมรสุมจึงไม่มีความชื้นเหมือนบ้านเรา พอไปอยู่สัก 2-3 วันโดยเฉพาะหน้าหนาวคอเราก็จะแห้งผาก และเยื่อในโพรงจมูกอาจจะมีเส้นเลือดฝอยแตกออกมาด้วยเวลาสั่งขี้มูกมากๆวิธีแก้ที่ดีที่สุดก็คือกินน้ำเข้าไปเยอะๆปฏิกิริยาต่อมาก็คือผิวกายตามเนื้อตัวจะแห้งผาก ผิวหนังเนียนละไมที่มีความชื้นคอยหล่อเลี้ยง ก็จะรัดตึงแตกระแหงตกสะเก็ดเป็นขุยเพราะความชุ่มชื้นในอากาศไม่มี เวลาขึ้นไปบินยุโรปใหม่ๆจะขยุกขยิกคันขยเยอ เกากันยอกแยกทุกคน พวกผู้หญิงเขายังชั่วหน่อยเพราะแต่งหน้าทาปากและมีครีมทาตัวกันอยู่แล้ว แต่พวกผู้ชายไทยเถื่อนหลายคนคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของเครื่องสำอางผู้ชายจะใช้ได้ยังไง จักจี้ตายโหง ทนอยู่ 2-3 ไฟลต์ไอ้ที่เก่าก็เป็นแผลเป็นจุดด่าง นุ่งกางเกงขาสั้นที เหมือนเคยเป็นฝีดาษ ก็เลยจำเป็นต้องหัดทาครีมรักษาผิวกับเขาบ้าง พวกที่ไปมาบ่อยๆใครบอกว่าไม่เคยทาเลยอย่าไปเชื่อหนังคนนี่ครับไม่ใช่หนังควาย ส่วนเรื่องอาบน้ำนั้นก็นับได้ว่าเป็นเรื่องแปลกอีกอย่าง ผมยอมรับเลยว่าคนไทยเป็นชาติที่รักความสะอาดของเนื้อตัวอย่างเอกอุ โดยเฉพาะผู้หญิงอีกล่ะครับ คือไม่ว่าจะอยู่ที่ใด อากาศจะหนาวอย่าเยือกแค่ไหน พวกเรา ก็ต้องหาทางอาบน้ำชำระล้างร่างกายให้ได้ทุกวัน เพราะเราเคยชินกับอากาศร้อนชื้นที่บ้าน เหงื่อออกฝุ่นละอองจับเนื้อตัวเนอะหนะอาบน้ำขัดถูอยู่เป็นประจำ ทีนี้พอมาอยู่ทางนี้ ถึงอากาศจะหนาว เนื้อตัวจะไม่สกปรก แต่ความเคยชินก็ทำให้อึดอัด ถ้าไม่ได้อาบบางคนถึงขั้นนอนไม่ได้เลย ต้องไปวิทน้ำใส่กระแป๋ง หรือซื้อน้ำขวดมาเช็ดเนื้อเช็ดตัวก็ยังดี เรื่องนี้ฝรั่งงงมาก ยอมรับว่าไม่เข้าใจเรา ผมก็เลยต้องโต้บ้างว่า ผมก็ไม่เข้าใจพวกเขาเหมือนกัน ที่บ่อยๆ ครั้ง ปล่อยให้กลิ่นตัวหมักหมมจนโชยฟุ้งออกมาเผื่อแผ่คนรอบข้าง เขาบอกว่าอาบน้ำได้ยังไงทุกวัน ไม่มีเหตุผล พวกเขาบางคนเก็บไว้เป็นอาทิตย์ก็มี แต่แค่ล้างหน้าล้างตา เอาผ้าชุบน้ำเช็ดในร่มผ้าก็เหลือพอแล้ว ก็แล้วแต่ถนัดเถอะครับ ตัวผมนั้นอยู่ระหว่างกลาง คือหากบินไปเจอหนาวจัดๆผมก็ไม่ยอมอาบน้ำทุกวันเหมือนกันนั่นแหละ เมื่อเหงื่อไม่ออกตัวไม่เหม็น ก็ไม่เห็นมีความจำเป็นต้องอาบให้ผิวแห้ง หรือแตกขุยมากขึ้น เปลืองน้ำและเปลืองครีมเปล่าๆ โดยปกติผมจะอาบวันเว้นวัน เคยทนอยู่หนหนึ่งนานถึง3 วัน เพราะไปเที่ยวนอกเมือง หาที่อาบลำบาก ลูกเงาะโชยกลิ่นและแปรสภาพจะกลายเป็นบ๊วยดองอยู่รอมร่อพอเพื่อนล้อ ผมก็จะเฉตอบว่า อาบทำไม หนาวจะตายชัก อาบบ่อยๆเดี๋ยวสีก็ตกหมดหรอก แต่มีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งแกเคยทำสถิติไม่อาบน้ำอยู่ถึง6 วัน เหลืออีก1 วันก็จะครบอาทิตย์ ตอนนั้นพักห้องเช่าอยู่เตหะราน เพื่อนร่วมห้องทนไม่ได้ เอาน้ำสาดจนเปียกหมดทั้งเสื้อผ้า จึงจำใจอาบน้ำจนได้ในที่สุด แกชื่อต่ายและมีฉายาว่าต่ายตั้งได้ คำแปลก็คือ เมื่อแกไม่ชอบอาบน้ำแล้วเสื้อผ้าแกก็ไม่ค่อยชอบเปลี่ยนด้วย บางทีแค่เสื้อนอกกางเกงแพรก็นั่งนับเลขอยู่ได้3 วัน 3 คืน พอนุ่งกางเกงออกไปเที่ยว เมากลับมา แกก็นอนทั้งชุดเที่ยวนั่นแหละ ช่างสมถะจริงๆ แล้วทีนี้ไอ้กางเกงตัวนั้นก็จะติดตัวแกอยู่จนกว่าจะมีเหตุจำเป็น เช่นต้องเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวไปบินนั่นแหละ จึงจะทำพิธีถอดออกได้ ทั้งเปื้อน ทั้งเหม็น จนขี้เกลือจับเป็นคราบ พอถอดออกมาก็ไม่ต้องพับเก็บ เพราะมันวางตั้งได้เลย ฉายาที่ได้มาก็ด้วยเหตุผลอันฉะนี้ ส่วนกางเกงในนั้นไม่ค่อยมีปัญหา เพราะพี่ต่ายไม่ค่อยชอบใส่ แกมักจะตอบเพื่อนเสมอว่า ใส่ทำไมวะอึดอัด ที่จริงไม่ใช่อึดอัดหรอกแกขี้เกียจซักต่างหาก บางครั้งเตรียมมาจากบ้านแค่2 ตัว แกก็ใส่จนสกปรก แล้วก็ทิ้งซื้อใหม่ใช้ดีกว่าแกว่าค่าผงซักฟอกมันแพง กางเกงในขาวแกจึงใส่จนมันคล้ำไปหมด ปีอยู่หนหนึ่งพี่จรัญคนสาดน้ำ เอาไม้แขวนเสื้อเคลียร์กางเกงในแกที่ทิ้งหล่นอยู่ที่ปลายเตียงขึ้นมาโชว์ให้พรรคพวกดูแล้วถามว่าไอ้ตายกางเกงในมึงเหรอวะเนี่ยมันสีอะไรวะกูดูไม่ออกจริงๆอะเนี่ย อ้าวโธ่ไอ้บอดสี พี่ต่ายด่าทันที สีขาวแก่ไงล่ะเว้ยพรรคพวกหัวเราะกันครื้นเครงแต่พี่จรัญก็ยังไม่หยุดแหย่ถามต่อไปอีกถามจริงๆเถอะ มึงทนใส่ซ้ำอยู่ได้ยังไงว่าตั้ง3 วัน 4 วันเนี่ยฮะเงาะมึงไม่เน่าหมดหรือไง มึงได้ยุ่งกับชีวิตกูจริงๆนะว่าไอ้ลัน มึงมาจากกระทรวงสาธารณสุขหรือไงวะกูไม่สกปรกอย่างที่มึงคิดหรอกเว้ยพอเลอะหน่อยนะกูก็กลับข้างนอกเข้าข้างใน ใส่ได้อีกทีสบายดีว่ะ สูตรนี้มีพวกเราหลายคนเอาไปใช้หลายหนเวลาเกิดฉุกเฉินจำเป็น ก็เช่นเวลาไปเที่ยวค้างอ้างแรมนอกเมืองนั่นแหละ แต่ก็ยังมีคนอุตส่าห์คิดหาวิธีใหม่มาใช้อีกจนได้รายนี้ชื่อเตย เป็นหนุ่มที่น่ารักที่สุดในไทยอินเตอร์ และเป็นพี่ชายของนันทิดาแก้วบัวสาย เรื่องนี้ ลองดูเบาๆก่อนนะเต้ยเพราะใกล้ถึงคิวของคุณเข้ามาแล้ว ที่เด็ดให้สาวกริกราดต้องรอให้ลูกโตซะก่อน เราไปปารีสด้วยกันไฟล์หนึ่งได้พักอยู่2 วัน พอนอนตื่นเจอกันวันแรกเต้ยก็บอกกับผมว่า พี่แรงไม่รู้จัดกระเป๋ายังไง ผมลืมเอากางเกงในมาได้ ดูสิไม่น่าเลย แล้วเต้ยก็จะเอามือข้างที่มีสร้อยปัดผมทางขานิดๆขย่มตัวหน่อยๆยิ้มแย้งออกทางมุมปากและตาเป็นประกาย อยากให้ยืมเหมือนกันนะเต้ย ทั้งผมมันเป้ายานไปหน่อย ไปหาซื้อใหม่กันละกัน ผมชอบเต้ยก็เลยแหย่เขาอยู่บ่อยๆแล้วเราก็แยกย้ายกันไปเที่ยวจนเจอกันอีกทีก็วันกลับ ขณะขึ้นรถจะไปสนามบิน ผมนึกถึงเพลินๆออกมาได้ก็เลยถามเขา ว่าไงเต้ยได้ซึ่งเกงในหรือเปล่า โธ่เที่ยวจนยุ่งไปหมดจะเวลาที่ไหนไปซื้อ เขาพูดอย่างเอาจริงเอาจังหน้านิ่วคิ้วขมวด แบมือทั้งสองข้างประกอบท่าทางเอางั้นก็ไม่มีใส่สิ ไม่ใส่ได้ไงหวงเหวงตาย ใส่ได้ไงตั้งแต่วันบินมา นี่ก็วันที่4แล้วกลับข้างนอกออกข้างในก็ได้แค่2 วันน่ะ พี่แรงลืมไปอย่างพอกลับข้างนอกข้างในแล้วเนี่ยยังเหลือใส่ได้อีกตั้ง2 วัน ก็กลับหน้ากลับหลังไง ผมไม่รู้ว่าเต้ยเขาใส่จริงหรือเปล่านะ แต่เขาพูดกับผมอย่างนี้จริงๆมันคงสับสนปนเปกันพิลึกละ ผมเองเล่าไปเล่ามาเนี่ยก็ชักหาทางกลับไม่ค่อยเจอ ว่าจะเล่าเรื่องโรคประสาทไงดันออกมาเป็นเรื่องกางเกงในไปได้ คงไม่มีกลิ่นน่ารังเกียจ จนทนฟังต่อไปไม่ได้หรอกนะครับ ตอนนี้ถือว่าฟังกันเป็นเพลินก็แล้วกันพอบินมากๆเข้าผมก็ชักเพี้ยนไว้ตอนหน้า จะว่ากันเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยไม่ฝอยเพลินเกินเลยเล่นผ่านๆเพราะเกรงใจคนฟังครับ
โบกบินไปไกลจนลับตาสุดขอบฟ้าเรามาร่วมบินทั่วทิศทางข้ามเมฆเมฆินเที่ยวโผบินโบยบินเบิกบานเราลูกเรือทุกเชื้อชาติชนเราทุกคนพร้อมบริการต่างภาษาศาสนาเผ่าพันธุ์สนุกกับงานบนสายการบินไทย
เราได้ประสบการณ์
ผู้โดยสารได้ความอุ่นใจ
เราสุขสนุกเหลือเฟือ
เราลูกเรือสุขใจปลอดภัยวิสัยทัศน์พัฒนาก้าวไกลโลกทั้งใบได้ไปเห็นกันเรื่องราวมีหลายปีผ่านมาเสวนาสนุกสนานขอขอบคุณผู้อุดหนุนทุกท่านเรื่องราวเราขานบนสายการบินไทย
เราได้ประสบการณ์
ผู้โดยสารได้ความอุ่นใจ
เราสุขสนุกเหลือเฟือ
เราลูกเรือสุขใจปลอดภัยวิสัยทัศน์พัฒนาก้าวไกลโลกทั้งใบได้ไปเห็นกันเรื่องราวมีหลายปีผ่านมาเสวนาสนุกสนานขอขอบคุณผู้อุดหนุนทุกท่านเรื่องราวเราขานบนสายการบินไทย